สวัสดีครับ วันนี้ก็จะไปหาหนูนะ วันนี้อุปกรณ์หาหนูก็จะมีนี่นะครับ ฉมวกยิงหนู แล้วก็ตอกสันหนูแล้วก็หัวไฟ นี่นะครับเดี๋ยวคอยติดตามดูผลงานกัน นี่ตอกวิธีการสั่นตอกก็ แล้วแต่เทคนิคการสั่นตอกของใคร ก็สั่น แง่งๆเนี่ยเดี๋ยวตอกมันก็เข้ามาเอง ผมก็ไม่ใช่เซียนนะครับแต่ว่าเราไปแค่ไปหากินนะ ในหนูสักตัวสองตัวก็พอได้กินนะจัดไปครับลุ้นดูกันว่าจะได้ กับข้าวมาหนูจะได้หนูมาย่างทำกับข้าวสักตัวหรือเปล่า คอยติดตามดูกัน ตอกนี้ทำเองเนี่ย ตอนนี้ก็มาถึงหมายแล้วนะครับลักษณะไม้ที่จะมาสั่นก็จะเป็น ทุ่งนานะฮะทุ่งนา ก็จะใช้ฉมวกอันนี้ยิงนะ โดยการ เรียก เราก็จะเรียกหนูมาแล้วก็ใช้ฉมวกตัวนี้ยิง โดยการสั่นตอกนี่ครับเรียกหนู เรียกสั่นตอกแล้วก็ รอหนูเข้ามาแล้วก็เอาฉมวกยิง ถัดไปครับมันไม่มีใครถ่ายให้เราก็ ดูอีกทีนึงตอนที่ หนูมานะ เราจะเทสวิธีการสั่นตอก วิธีการสั่นตอกก็ ประมาณนี้ยืนอยู่ในป่าแล้วก็สั่น ประมาณนี้แหละ จัดไปครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ ตัวแรกครับมาแล้ว กับตอกนะครับตอกแนมครับตัวนี้ เอาตอกเตงทำสั่นไม่เข้า ลองตอกแนมใส่เรียบร้อยครับมานะครับหนึ่งแต้มครับ กับฉมวกตัวนี้นะจัดไปครับ ฝนตกเฉยว่ะ สั่นตอกได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะ ฝนตกมาแล้วพี่น้องเลย คงต้องได้กลับแล้วมั้งครับ ฝนตกแบบนี้หนูมันไม่น่าจะออกน่าจะออก ช่วงเช้านี่อีกทีนึงนะ ให้หนึ่งแต้มนะ นี่นะครับ เชือกที่เอามา ก็เจาะ ตรงเท้า ตีนหลังมันนี่นะเจาะตรงตีนหลังมันนี่ ก็ห้อยแบบนี้นะ พอได้อยู่ครับหนึ่งตัว พอได้ย่างอยู่เด้ฝนตกก่อน ชักอะไรฝน เฮ้ย ฝนตก งึดหลาย <laughs> ไปกลับบ้านดีกว่าครับ ได้หนูไปย่างแล้วหนึ่งตัว จัดไป <laughs> โอ้ถ้าฝนไม่ตกยังจะคืออยู่หรอกไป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 ฝนตกแล้วกลับบ้านกลับบ้าน นี่แหละได้หนูตัวเดียวนี่แหละพี่น้องเลย กลับบ้านแล้วฝนตกโอ้ยเหงือดไหล พอได้ออกบ้านนี่ก็ตกเลยฝนก็ได้ สั่นตอกได้ไปถึงครึ่งชั่วโมงนะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าไปแก้มือใหม่ครับ อันนี้ก็จะเป็นหนูที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะ ผมจะเผาแล้วก็ลอกหนังออกนะครับผมไม่กินหนังมัน เดี๋ยวผมจะย่างพรุ่งนี้นะ ย่างกินกับข้าวเหนียวแซ่บๆจากตัวหนึ่งโอเค โอ้ย เหลืองน่าทานไหมพี่น้อง ย่างหนูกันครับ ย่างไฟอ่อนๆนานๆ นี่แหละอาหารพื้นบ้านหากิน อยู่หาเองกินเอง หาอยู่แบบบ้านๆก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง ยอด นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นหนูย่าง ที่เราย่างเสร็จเรียบร้อยนะ มาครับมาทานกันครับ วันนี้ก็ขามันอ่ะ แซ่บปะ
กระเป๋า
แซ่บคัก <laughs> ระวังตกค่ะ นี่ครับขาหนูย่าง หมักเข้าเนื้อแซ่บคัก แซ่บปะ เจ้ากินเจ้ากิน เนื้อหนูอร่อยที่สุดนะมันไม่เหนียว แจ๋ว พอได้กิน ถ้าฝนไม่ตกนี่มันกว่านี้ <laughs> จัดไปครับพี่น้อง